เอ่อมีคนถามนะคะว่าทำไมเวลาที่นั่งสมาธิแล้วจิตฟุ้งซ่านอยู่คะต้องทำอย่างไรคะ
โธ่ ไม่มีใครไม่ฟุ้งหรอก ตั้งแต่จำความได้บันทึกทางโลกล้วนๆอายุปู่นี่เรามาสวดมนต์นะ
ค่ะ
มันไม่ฟุ้งซ่านเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นปกติ หลวงปู่หลวงพ่อท่านบอกว่าสวดจนไม่มีแล้วแหละ สวดจนมันเบาแล้วแหละ สวดจนมันเพลินนั่นแหละ
ค่ะ
มันไม่ต้องไปนับวันเดือนปีหรอก สวดไปเรื่อยจนสวดจนตายนะว่าเถอะ
อืมค่ะ
ห้ามหยุด
แล้วเวลาที่เราสวดไปเพลินๆอย่างเงี้ยค่ะหลวงตาเวลาที่สวดไปเพลินๆแล้วจิตมันแบบ
ได้หรอก
นิ่งมากจนเหมือนกับ
มัน
มันก็ไม่ได้หลับอะค่ะหลวงตา แล้วแต่ปรากฏว่ามันแบบ มันหายไปเลยแล้วเงี้ยค่ะหลวงตาจะ
ไม่ใช่มันพัก
ใช่ไหมคะอ๋อมันพัก
ใหม่ๆมันก็คิดนู่นคิดนี่ พอสวดไม่หยุดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มเพลิน เริ่มเพลินไปเรื่อยๆแล้วเริ่มเบา
อ๋อค่ะ
พอเริ่มเบาแล้วมันก็หยุดแล้ว มันไม่ได้ไปไหนมันพัก
แล้วอย่างนี้มันอันตรายไหมคะเกิดแบบมีอะไรมา
อันตรายที่ไหนฤทธิ์ชัดๆเลยอ่ะ
ฤทธิ์เหรอคะ
ใช่ มันหายไป
ใช่ค่ะ
ใหม่ๆฮะอาจจะหายสัก วิ สองวิห้าวิ ถ้าสวดไปเรื่อยๆเนี่ยมันหายเป็นชั่วโมง
ค่ะ
สวดไปเรื่อยๆเนี่ยมันหายไปหลายชั่วโมง นี่พอเราเริ่มสวดแล้วเราไม่สวดแล้วเรากำหนดไปอารมณ์นั้นได้แล้ว หนึ่งชั่วโมง มันก็จะหายไปเลยหนึ่งชั่วโมง
เราต้องกำหนดก่อนใช่ไหมคะหลวงตา
ไม่ต้องแล้วเนี่ย
ไม่ต้อง
กำหนดมันก็หายไปเลยละเพราะมันชินแล้ว
ก็นั่งไปปกติ อ๋อ
แสดงว่าจิตเราควบคุมธาตุได้แล้ว
โอ้สาธุค่ะ
ฤทธิ์ชัดๆแต่มันจะไปถึงจุดนั้นน่ะ
สาธุ
<laughs> คงยากหน่อยนะ มันต้องใช้ความอดทนนะ
ค่ะ
อดทนอย่างยิ่งเลยแหละ มันถึงจะไปถึงถึงจุดนั้นได้ แค่ให้มันหยุดนี่ยังไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
อ๋อค่ะ
จะมันหยุดได้อะ
ค่ะ แล้วเวลาที่กำพระอะค่ะหลวงตาเวลากำพระแล้วเรารู้สึกว่าร้อนที่องค์พระแล้วก็พอเวลาเราปล่อยแล้ว ที่มือก็ยังมีร้อนอยู่มันเป็นไฟฟ้าสถิตหรือเปล่าคะหลวงตา
ถูก
อ๋อ
ทำไมเราต้องกำพระ ท่านให้ นำคลื่นหลายๆคลื่นมาที่ที่เรา พระคือเป็นบารมีรวมหลวงปู่บารมีรวมจักรพรรดิพระเนี่ย บารมีรวมคนที่สร้าง มันก็มาที่เราเวลากำบทสวดก็มาที่เรา
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
พระ ดึงคลื่นก็มาที่เราอีก
อืม
มันเป็นสองคลื่นนะแต่ถ้าเราตาเรามองภาพอีกอ่ะมันเป็นสามคลื่นนะ
แล้วปล่อยแล้วก็ยังอ๋อค่ะ
มองภาพพระมองภาพหลวงปู่เนี่ย มันมาทางตา
อ๋อค่ะ
มันมาทางใจ
ค่ะ
มันมาทางสัมผัส มันก็เข้าไปที่ใจ
อ๋อค่ะ แล้วปล่อยพระแล้วก็ยังร้อนที่มืออยู่เนี่ยนะคะ
ร้อนฮะ สักพักมันถึงจะหาย
อ๋อ ใช่ค่ะ แล้วเป็นทุกครั้งอย่างนี้ก็ปล่อยไปธรรมดาใช่ไหมคะ
มันเป็นปกติหรอก
เป็นปกติอ๋อค่ะสาธุค่ะ เออแล้วเออบางคนนะคะเวลาที่กำหนดอย่างคนปฏิบัติใหม่ๆอะค่ะหลวงตา แล้วกำหนดภาพพระแล้วบางทีเราหลับตาเพื่อที่จะกำหนดภาพหลวงปู่แต่มันไม่เห็นภาพอะค่ะมันมืดๆนี่คืออะไรคะ
ไม่เห็น มันต้องลืมตา
อ๋อก็คือให้ลืมตาตลอดเวลา
เราต้องการเอาภาพเข้าไปที่ใจ
อ๋อค่ะ
มันต้องลืมตา พอภาพหายก็ลืมตาใหม่
อ๋อค่ะสลับไปอย่างนี้ใช่ไหมคะจนกว่าเราจะจำภาพหลวงปู่ได้
ใช่ ถูก
อ๋อค่ะ อืม เอ่ออันนี้ก็มีคนถามอีกนะคะว่าทำอย่างไรถึงจะทรงอารมณ์ให้ดีได้ตลอดเวลา
<laughs> สวดมนต์ทุกครั้งห่างทุกครั้ง อารมณ์ไม่ดีอ่ะ
ค่ะ ค่ะอืมค่ะ
ถ้าสวดสักสิบปีล่ะ
สิบปีนะคะ
จะเป็นยังไงอ่ะ อารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนขึ้นมาอยู่กับพระอยู่กับบทสวด
ค่ะ
อารมณ์ไม่ดีก็เปลี่ยนอารมณ์ทางโลกก็เปลี่ยน ไม่รู้อ่ะดีไม่ดีก็เปลี่ยนเปลี่ยนมาอยู่กับพระเนี่ยสักสิบปีไม่ไปไหนเลยเอา ไปทางโลกไม่ยาวอ่ะ
ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้น จิตเรารูปการูปนามเราเนี่ยก็คือพระ ก็คือสายใยของพระ สายใยจักรพรรดิสายใยพรหมวิหารสายใยหลวงปู่ อยู่ที่เราเลย
อืมค่ะ
เรานึกอะไรเนี่ยไม่มีเป็นไปไม่ได้ เพราะสายใยที่เราบันทึกทุกวันน่ะมันเป็นพลังงานจักรพรรดิเป็นบารมีรวมหลวงปู่ เป็นบารมีรวมเราเป็นบารมี
อืม
ที่เราฝึกนะที่เราอธิษฐานทุกอย่างนะ
ค่ะ อืมค่ะ แล้วเวลาที่ สวดอยู่ดีๆอะค่ะก็เหมือนแบบเข้าภวังค์เหมือนฝันเลยค่ะหลวงปู่แล้วก็ เอ้ยหลวงตาคะแล้วก็หยุดสวด แล้วก็ฝันเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแล้วก็ มันมาถูกทางไหมคะแบบนี้
มันไม่ใช่ฝันหรอกมันคิด
อ๋อเป็นความคิดของเราใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ถ้าฝันเนี่ยถ้าหลับเนี่ยมันสับประงกแล้วล่ะ
อ๋อ
มันเป็นความคิด ไอ้ความคิดตรงนี้ในอนาคตมันเป็นประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
เวลาเรานอนฟังเสียงสวดเนี่ยมันคิดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันไปคิดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรา ไอ้ความคิดตรงนี้มันจะแก้ไขปัญหาได้
อ๋อ
เพราะเราอยู่กับคลื่นของบทสวดคลื่นของพลังงาน
อ๋อค่ะ แล้วทำอย่างอย่างไรคะหลวงตาที่ ฆราวาสที่ไม่ใช่นักบวชอะค่ะจะมีความสมดุลได้ทั้งทางโลกและทางธรรม
เยอะแยะไป
ค่ะ
เขาก็ทำงานทางโลกเขาก็ปฏิบัติธรรม โลกกับธรรมมันอยู่ด้วยกันนะ
ค่ะ
มีโลกก็มีธรรม แต่มีโลก ไม่มีธรรมเพราะไม่ฝึก
อ๋อ
มัวได้ติดโลกก็ที่เห็นเห็นนู่นเนี่ย มันก็เลยเกิดความวุ่นวายในโลก
อืม
ถ้าบุคคลใน อยู่ในโลกแล้วก็มีธรรมฝึกธรรม ถามว่าโลกกับธรรมอยู่ด้วยกัน ถามว่ามันจะเดือดร้อนอะไรไหม
ค่ะ
มันเข้าใจธรรมธรรมะคือธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนหรอกครับ
อืม ค่ะ มีคนถามมาค่ะคำถามนี้ถามว่า เขาเวลาเวลาที่เขาแผ่ค่ะเขาเห็นอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะแล้วอันหนึ่งที่เขาสงสัยคือเมืองบังบดค่ะมันเป็นยังไงคะหลวงตามันมีไหมคะ มีจริง
เมืองบางบท
ค่ะ
อ๋อก็เมืองลับแลเดียวกัน
อ๋อเป็นอันเดียวกับเมืองลับ
เป็นภูมิที่มาจาก เทวดาหรือพรหม ส่วนใหญ่มาจากเทวดา
อืม
แต่บุญยังไม่หมด
อ๋อ
ไปเกิดในโลกมนุษย์ไม่เขาเรียกว่าภูมิที่ตกภูมิ
ภูมิที่ตกภูมินะคะอืม
ใช่ ไปสัมภาษณ์เขาได้นะก็มีเยอะแยะมีหลายเมืองใน ในประเทศไทยเนี่ยใช่
สัมภาษณ์เหรอคะ
คุณมาจากไหน <laughs> มนุษย์วิญญาณไม่ว่าผมไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นข้างบนนะนะพูดถึง คุยกันได้นะ ทั้งหมดเนี่ยมาจากมนุษย์นะ เพราะฉะนั้น คนตายเป็นผีแต่ว่าติดต่อผีได้ไหม แต่เขาไม่รู้ว่าผีระดับไหนแค่นั้นเอง คนนี่ไปได้ทุกภูมิ คุยได้ทุกภูมิคุยกับสัตว์ต่างได้เลย แต่ต้องฝึกไง
ค่ะ เอ่อ เห็นหลวงตาบอกบ่อยๆว่าเวลาที่เราสวดเนี่ยเราต้องใช้พรหมวิหารสี่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยค่ะเราควรทำแค่เฉพาะตอนสวดหรือว่าตลอดเวลาค่ะที่เราใช้ชีวิต
ถ้าตลอดเวลาได้มันก็จะได้เร็วหน่อย
อืม
แต่ถ้าเราสวดเราแผ่ไปตามเป้าหมายเนี่ย ท่านให้ดูผลงานที่เราแผ่นะ ถ้าเราแผ่มันได้ผลไหม เพราะเราแผ่ไปกับคลื่นหลวงปู่ขอบารมีท่านคลื่นจักรพรรดิและคลื่นบุญเรา
อ๋อค่ะ
แต่งั้นถ้าเราเป็นหัวหน้าสมมติเราเป็น เป็นผู้นำอย่างเงี้ยนะ เรานำสวดเนี่ยนะโมพุทธายะเราต้องจับหลวงปู่จับจักรพรรดิจับคลื่นที่เขาสวดทั่วโลกนะมาที่เราแผ่ไปคนข้างหลังนะ
อืม
แผ่ไปอธิษฐานให้เขาใครปรารถนาอะไร
อ๋อ
ใครป่วย
อ๋อค่ะ
ใครป่วยใครมีความทุกข์ความสุขอะไรกันเนี่ยตามคลื่นของแต่ละคนที่มา
อ๋อค่ะ
นั่นน่ะคือผู้นำ
อืมค่ะ
ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ย คนที่เข้าดีเนี่ยเขาเข้าออกเขาเข้ามาแล้วเนี่ย เขากลับไปแล้วเขาดีเขาจะมาอีกไหม
มาค่ะ
ถูกนี่คือผู้นำ
อืม
ไม่ต้องไปคุยอะไรหรอก เพียงจะจับคลื่นที่เขาสวดพร้อมกันเนี่ยทำไมต้องสวดพร้อมกันเพราะต้องการคลื่นพร้อมกัน
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมมาที่เราเนี่ยมันอยู่ที่เราอ่ะจะนำคลื่นตรงเนี้ยที่สวดเนี่ยไปที่ไหนกันนะ
อืม
แล้วก็ตามผลงานดูดิ นี่คือผู้นำ เนี่ยเราโชคดีนะเนี่ยเขาให้โอกาสนำเนี่ย
สาธุค่ะ